สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน โซเชียลแฉวีรกรรมกระติกกับเพื่อนรักยังทำได้ลงคอ ยังคงมีประเด็นให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับข่าวของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ที่ผ่านมา และได้พบร่างของแตงโมในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า ที่ผ่านมาตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมแชร์วีรกรรมแสบผู้จัดการสาวแตงโมอย่างกระติกนั่นเอง โดยได้ระบุข้อความว่าเคยเป็นเพื่อนรักปุกกี้แต่แอบแดกผัวปุกกี้จนท้องมีลูก คนที่แตงโมรับเป็นลูกนี้ละส่วนปุกกี้ก็เลิกกะผัวเพื่อนดีดีจริงๆเลวกับเพื่อนทุกคนอีจิตแฮชแท็กกระติกท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ